เห็ดเผาะโลละ240
โอ้แม่น ก็เจ็บ ไปอีตู้หนูบ่มีมาพี่76จ้ะแม่
โอ้
แล้วติ๋วน้ำหนูไป เขาติ๋วน้ำเด้อ 76
เห็ดเผาะเห็ดเผาะดูสิ
อันนี้76ต้น โอ้แม่น200 260แสดงว่าลงคนนั่นแล้ว เอาไปต้น20 บาท
ลงแล้ว
เหลือโลเท่าไหร่
โลละ240ค่ะ
ถูกกว่าตลาด
อึ่งบ่มีติเอื้อย
บ่มีจ้ะบ่มีค่ะ อึ่งมานั่นนะจ้ะอึ่งไข่เพิ่นมีอยู่
มื้อนั้น
เหลือแค่นั้นละจ้ะเหลือสามตัวสุดท้ายแล้วจ้ะ
อุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเห็ดเผาะ
อันนี้เหรอ240
ผมหน้าหวานกันอันเออจ้ะ เอานี่นี่ เอา ได้ละ นั่นนี่นั่น10 บาทจ้ะ ก็แตกใจเยอะ แบบนี้สั่ง ก็ไม่เบิดอีกตัวเดียว
เออนี่ไงพี่เขามีอึ่ง พี่นี่อึ่งไข่เปล่าคะ ไข่หมดไหม
เท่าไหร่นะ
มีกี่แพ็ค นี่ใช่ไหม นี่เหรอ400อันนี้เหรอ400แล้วอันนี้ล่ะแพ็คเล็กอ่ะ เท่าไหร่ ฮะ อันนี้เท่าไหร่นะ ไข่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะไข่ทุกตัวเลย
ใช่เหรอ ชัวร์แน่ใจ อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เอาอันนี้แล้วกัน
350 บาทวางแล้ว 350 เฮ้ยสาม